สวัสดีครับพบกับรายการเปิดอกเซียนกับผมเต้สระบุรีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รายการของเราก็จะมาชวนกันพูดคุยง่ายๆสบายๆเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังแบบเปิดอกกันสบายๆนะครับผมก็แต่ก่อนยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าชมกันแล้วก็รบกวน กดไลค์กันสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของผู้จัดทำแล้วก็เป็นไงครับปีใหม่ที่ผ่านมาพี่ๆเพื่อนๆก็คงได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันพอสมควรกันเลยทีเดียวสำหรับ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี้ยทางรายการเปิดอกเซียนของเรานะครับก็ได้ทำ EP พิเศษขึ้นมานั่นก็คือช่วงเซียนพาเที่ยวซึ่งมีทั้งหมดถึง4 EP ซึ่งได้พากันไปเที่ยวจังหวัดลำพูนนะครับ on air ในช่วงของเดือนมกราคมที่ผ่านมาทั้งหมดก็จะพาไปดูกรุสำคัญสำคัญของจังหวัดลำพูนซึ่งมีพระเก่าพระนิยมกันมากมายซึ่งทำให้ผลใน EP นี้ส่งผลกันมาให้ผมต้องมาเจาะลึกกันสักหนึ่งองค์ซึ่งถือว่าเป็นพระที่สำคัญที่สุดซึ่งในเทปเซียนพาเที่ยวของเรานั้นพาไปชมเป็นเทปแรกเลยก็คือพระรอดของวัดมหาวันนั่นเองนะครับด้วยพุทธคุณตำนานอันยาวนานความเก่าแก่ความโด่งดังในเรื่องการแคล้วคลาดนิรันตรายห้อยแล้ว พ้นจากอุบัติภัยทั้งปวงนะครับทำให้พระรอดโด่งดังมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการจัดพระเป็นชุด5องค์นั่นก็คือชุดเบญจภาคีซึ่งพอจัดเป็นชุดเบญจภาคีแล้วนั้นพระรอดก็เป็นหนึ่งในเบญจภาคีและที่สำคัญคือมีอายุอันยาวนานที่สุดเลยนะครับผม900 ปีถึง1,000 กว่าปีซึ่งแบ่งโดย หลักๆของวงการพระ เป็น5องค์นั่นก็คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์ต้อและพิมพ์ตื้นเนี่ยครับวงการพระเราจะจัดพระรอดทั้งหมดเป็น5พิมพ์ซึ่งถ้าจะให้กล่าวใน EP เนี้ยเป็นทั้งหมดเลยก็ คงไม่ไหวกันแต่ว่า พิมพ์ที่เราพบเยอะที่สุด นั่นก็คือพระรอดพิมพ์เล็กนะครับอ่ะวันนี้ ผมก็เลยจะขอคุยเรื่องพระรอดพิมพ์เล็กกันหน่อยซึ่งพระรอดพิมพ์เล็กเนี่ยเป็นพิมพ์ที่พบเยอะที่สุดแล้วก็มีรูปแบบการดูยังไงมีตำหนิในพิมพ์ยังไงวิธีแยกออกมาจากพิมพ์อื่นๆอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าและมาชี้ให้ฟังว่าเป็นยังไงกันครับผม ครับแล้วเราก็มาชมนี่คือพระรอดมหาวันพิมพ์เล็ก เป็นหนึ่งในพิมพ์นิยมใน5พิมพ์ของพระรอดวัดมหาวันซึ่งพิมพ์เล็กนี้จะเป็นพิมพ์ที่พบเยอะที่สุด ของขบวนการพระรอดที่เราเจอกันนะครับผมก็เลยจะมานำเสนอเป็นพิมพ์แรกก่อนในชุด EP ของพระรอดนี้ ครับเรามาดูตำหนิซึ่งพระพิมพ์เนี่ยครับเกิดจากแม่พิมพ์อันเดียวกันเพราะฉะนั้นตำหนิที่เกิดในองค์พระโดยมากจะติด เกือบทั้งหมดอาจจะมีบางจุดไม่ติดบ้างแล้วแต่องค์ของพระนะครับซึ่งคราวนี้มาดูว่าพิมพ์เล็กเราแยกยังไง ตำหนิหลักๆของพิมพ์เล็กเลยนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยง่ายๆซึ่งพิมพ์อื่นเนี่ยไม่มีก็คือปกติพระรอดเนี่ยนะครับเขาจะมีเกศขึ้นตรงๆขึ้นมา1เกศแต่ว่าพิมพ์เล็กเนี้ยเขาจะมีเกศแตกไปทางซ้ายมือเล็กๆเฉลียงขึ้นมาอีกหนึ่ง เรียกว่าเกศแตกตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญของพระรอดพิมพ์เล็กครับผมว่าถ้ามีแตกมันเนี้ยหนึ่งอันละเนี่ยครับจะเป็นจุดบ่งว่าเนี่ยคือพระรอดพิมพ์เล็กนะและที่2พระรอดพิมพ์เล็กเนี่ยนะครับจะมีเส้นคอ เล็กๆวิ่ง จากปลายคางมาถึงชนหัวไหล่ตรงเนี้ย เป็นจุดสำคัญอีกอันหนึ่งของแม่พิมพ์ของพระรอดพิมพ์เล็กเดี๋ยวยังไง เราขึ้นหน้าจอใหญ่ๆให้ได้ชมกันนะครับตอนนี้ผมชี้ให้ดูก่อนว่า มีตรงเนี้ยจะบ่งได้แน่ๆเลยคือพิมพ์เล็กก็คือ1นะครับปลายเกศแตกเฉลียงออกมาทางซ้ายแล้วก็มีเส้นเอ็นคอวิ่งจากคางด้านซ้ายมาถึงหัวไหล่ด้านซ้ายนะครับเนี่ยเป็นการชี้ตำหนิของการแยกแม่พิมพ์ออกจากพิมพ์อื่นๆว่าพิมพ์เล็กส่วนเรามาดูเอกลักษณ์ในแม่พิมพ์ของพระรอดพิมพ์เล็กกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนอกจาก2จุดนี้แล้วไล่ลงมานะครับพระรอดพิมพ์เล็กเนี่ย จะมีใบหูซึ่งใบหูเนี่ย ถ้ามาดูข้างๆเนี่ยใบหูจะเป็นแผ่น ชัดเจน ซึ่ง ตัวพระที่ถอดจากพระแท้ทำปลอมเลียนแบบเนี่ยโดยมากเนี่ยจะเป็นเส้นเล็กๆไม่เป็นแผ่นของใบหูโดยด้านข้างๆนะครับเราลงมาลงคร่าวๆนี้อีกครับผมก็มาดูตรง พระรอดพิมพ์เล็กเนี่ยโดยมากนะครับไหล่ซ้ายพระเนี่ยจะสูงกว่าไหล่ขวา พิมพ์อื่นก็จะไม่ค่อยจะเสมอกันถ้าไหล่ขวาเนี่ยต่ำลงไปหน่อย ก็จะดูได้ว่าเป็นพิมพ์เล็กแล้วไล่ลงมาเรื่อยๆเลยครับตรงเนี้ยสำคัญมากของพระรอดพิมพ์เล็กคือสุดโพข้างเนี้ย ข้างซ้ายเนี่ยนะครับผม จะเป็นบ่อลงไป บ่อลึกลงกว่า ผนังโพก็จะมีช่วงว่างของผนังโพกับโพแต่ว่ามาสุดท้ายเนี่ยช่วงว่างของผนังโพเนี้ยจะเป็นบ่อลึกลงไปแล้วในบ่อเนี้ยจะไม่เรียบจะมีหลุมมีเม็ดผดตะปุ่มตะป่ำให้เห็นอยู่ตรงเนี้ยเป็นจุดที่น่าสังเกตจุดหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจุด ในฐานชั้นที่2ชั้นที่1นี่นะครับ ชั้นที่2ของ พระรอดเนี่ยจะมีเส้นบางๆวิ่งอยู่มุมซ้ายเนี่ยจะเห็นชัดวางอยู่บนวิ่งอยู่บนฐาน คึบ มาทางซ้ายไล่ลงมาถึงด้านข้างเนี่ยก็จะเห็น เป็นเส้นเล็กๆวิ่งอยู่บนฐานชั้นที่2ตรงนี้เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งเลยครับที่เป็น ข้อบ่งว่าเส้นเล็กๆคมๆเนี่ยโดยมากเนี่ยพระแท้จะปรากฏขึ้นได้อย่างชัดเจน ไล่กลับขึ้นมานิดนึง หน้าแข้งนะครับผมฝั่งซ้าย เนี่ยครับจะเป็นสันคม สันคมตรงเนี้ยจะวิ่งเข้ามาชนกับ หน้าแข้งฝั่งขวา ตรงนี้ก็เป็นตำหนิสำคัญที่ว่า พระรอดพิมพ์เล็กเนี่ยตรงนี้หน้าแข้งตรงนี้จะมีสันคม ซึ่งบางทีเดี๋ยวผมไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นไหมแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วก็ชี้ตำหนิในองค์ชัดๆให้เห็นอีกทีนะครับผมครับนะฮะ ก็เนี่ยครับก็เป็นตำหนิคร่าวๆของพระรอดพิมพ์เล็กส่วน พระรอดพิมพ์เล็กอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับถ้าเรามามองข้างๆเนี่ย ฐานชั้นสุดท้ายเนี่ยมักจะตัดชิดซึ่งพระรอดพิมพ์ใหญ่ก็จะเป็นยื่นๆพิมพ์กลางจะเป็นยื่นแต่ว่าพิมพ์เล็กเนี่ยก็จะชิดกับตัวองค์พระเลยและที่สำคัญมิติของฐานด้านล่างสุดมักจะเทออก ลองไปสังเกตกันนะครับในรูปพระชัดๆในอะไรชัดเนี่ยองค์นี้ก็จะเห็นว่าแทนที่ฐานเนี่ยจะตรงๆกับจะเทออกตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญ จุดหนึ่งของพระรอดพิมพ์เล็กแล้วบางมากรอยหยิบตรงนี้อุ้ยนะครับ เนี่ยจะมีรอยกดรอยหยิบแล้วชอบที่จะกระเทาะตรงนี้ประจำเลยเพราะว่าเป็นกระโปรงชายกระโปรงที่เทออกแล้วบางบางทีเนี่ยชอบจะมีรอยแหว่งรอยกระเทาะเกิดขึ้นตรงนี้ประจำเรามาดูด้านข้าง ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีแบบอุ่มเล็กน้อยมีรอยนิ้วมือ นี่เป็นทั่วๆไปของพระรอดพิมพ์เล็กนะครับผมส่วนที่สำคัญเลยพระรอดพิมพ์เล็กเนี่ย หรือพระรอดทั่วๆไป นักสะสมท่านสะสมทั้งหลายอาจจะ เราจะดูยังไงว่าเนื้อเขาเป็นยังไงไม่ ต้องคิดมากครับเนื้อของพระรอดเนี่ยคล้ายมากกับพระคงเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูสะองเปรียบเทียบ จริงๆแล้วพระรอดกับพระคงเนี่ย ของจังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับเนื้อจะคล้ายๆกันมากเพียงแค่ว่าพระคงเนี่ยจะมีกรวดมีทรายมีแร่ปนอยู่มากกว่าพระรอดเท่านั้นแต่ความแน่นความหยาบความละเอียดของพระรอดกับพระคงเนี่ยนะครับจะมีอยู่ในรูปแบบคล้ายๆกัน พระจะไม่ถึงกับละเอียดเนียนเท่ากับพระจังหวัดกำแพงเพชรจะมีความหยาบนิดหนึ่งมีรอยพุนเล็กๆๆๆนะครับความตึงผิว ลักษณะเนี่ย ผมว่าพระคงเนี่ยเป็นพระที่ค่อนข้างจะหาได้ดูง่ายๆไม่ยากนักในวงการพระท่านจับประเด็นของเนื้อของพระคงเนี่ยครับเอามาเทียบกับพระรอดได้เลยแม้แต่ลักษณะของ ลายนิ้วมือการกดเนี่ยใกล้เคียงกัน การเทการลาดความตึงผิวความเงาเนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ดูเทียบเคียงได้เป็นพระเนื้อดินครับส่วนพระรอดเนี่ยที่ทำปลอมโดยมากเนี่ย คนทำปลอมมักจะเอาพวก สารต่างๆมาผสมซึ่งมันไม่มีความดูเป็นความเป็นเนื้อดินมากเท่ากับพระแท้ๆยังไงลองไปศึกษากันดูเรื่องของเนื้อกับพระคงเทียบเคียงได้เลยครับผมนะก็เอากันคร่าวๆก่อนสำหรับพระรอดซึ่งจริงๆพระเป็นพระที่มีราคาสูงนะครับผมก็ เพราะฉะนั้น จะต้องค่อยๆศึกษาค่อยๆดูไปนะครับแล้วก็ตำหนิเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านี้หรือบางจุดติดไม่ติดก็ค่อยๆไปเทียบเคียงดูกันไปครับผมก็ได้รับชม เกี่ยวกับพระรอดวัดมหาวันพิมพ์เล็กกันไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวใน EP ต่อไปข้างหน้าเราก็จะนำเสนอพิมพ์ต่างๆซึ่งก็จะเป็นรูปแบบการแยกแบบคร่าวๆและก็ตำหนิที่สำคัญสำคัญซึ่งพระแท้ต้องมีให้ได้รับชมกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงเรื่องราวที่นำเสนอก็คงมีแค่นี้แต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมนะครับชอบก็สำหรับรายการเปิดอกเซียนก็ช่วยกด Subscribe กดแชร์กดไลค์หรือมีคำถามใดๆส่ง inbox เข้ามาได้เลยครับผมว่างแล้วผมจะเข้าไปตอบให้แล้วก็หรือจะ LINE แอดมาเป็นการส่วนตัวก็เดี๋ยวตอบให้นะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับ EP นี้และพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ